สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอะตอมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การใช้งานสำหรับ Dreame H12 ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะ เป็นทั้งเครื่องดูดแล้วก็ถูในตัวเดียวกันเลย และวันนี้ค่ะอะตอมอยากมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากการใช้งานมาครบ 1 ปีกว่าแล้ว ทั้งข้อสังเกตและข้อดีนะคะ จะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสำหรับเครื่องนี้การใช้งานทั่วไปก็คือเราสามารถดูดแล้วก็ถูไปพร้อมๆกันได้เลยสำหรับที่ตอมใช้อยู่นะคะ ก็จะใช้เป็นพื้นกระเบื้องแล้วก็กระเบื้องยางปกติเลย ต้องบอกว่าใช้เป็นกิจวัตรประจำวันเลย ส่วนมากตอมก็จะใช้ในห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ห้องน้องแมวอย่างนี้ จะค่อนข้างถูบ่อยนิดนึง แต่ต้องบอกก่อนว่าการที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยบางทีก็อาจจะมีคราบเลอะบ่อยๆนะคะ บางทีเป็นชิงช่องน้องแมวอย่างเงี้ยฉี่ไว้นอกกระบะทราย เราก็ต้องแบบว่าถูบ่อยๆ หรือถูทุกวันเลยนะทุกคน ซึ่งตัวเครื่องเนี้ยก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ เวลาเราไม่ต้องแบบว่าเอาไม้ม็อบไปถูเองแล้วก็มานั่งซักอีก ซึ่งมันจะหลายขั้นตอนกว่าการที่เราใช้เครื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดแรงไปเยอะเลยค่ะสำหรับแม่บ้านที่แบบว่าต้องคอยเอาไม้ม็อบมาถูเอง หรือว่าเทน้ำยาถูพื้นนะคะ แล้วก็ไปถูที่ชอบอย่างหนึ่งเลยนะคะ ต้องบอกว่าเนี่ยมี2โซนด้วยกันนะคะ นี่คือถังเก็บน้ำดีค่ะ ก็คือเราสามารถเทน้ำเปล่าหรือเทน้ำยาใส่ผสมน้ำเปล่าก็ได้นะทุกคน เขาก็จะปล่อยน้ำยานะคะ เวลาเราถูก็คือจะได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลย หรือใครอยากใช้น้ำเปล่าเฉยๆก็ใช้ได้นะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นถังของน้ำเสีย เวลาเราดูดและถูไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่ว่าจะสิ่งสกปรกขนแมวนะคะ หรือว่าเศษยางมัดผมอะไรเงี้ยก็จะดูดขึ้นมาตรงนี้เลย และตัวนี้นะคะไม่ต้องห่วงว่าแบบเครื่องจะสามารถกรองฝุ่นได้ไหม ตัวข้างในนะคะ ต้องบอกว่ามีฟิลเตอร์กรองอีกชั้นหนึ่งคือตรงนี้ เราสามารถซื้อฟิลเตอร์มาเปลี่ยนได้นะทุกคนสำหรับด้านล่างนะคะ ตัวนี้มันก็จะมีแผ่นกันฝุ่นนะคะ เราก็สามารถถอดได้ นี่ถอดได้ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้คือใช้งานจริง น้องก็จะแบบเลอะๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีลูกกลิ้งด้านใน ลูกกลิ้งเราก็สามารถซื้อเพิ่มได้จากไม่ว่าจะ Shopee หรือ Lazada ของ Dreame เลย ส่วนการใช้งานนะคะ ก็คือกดปุ่มเดียวก็ใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะดูดหรือว่าถูนะทุกคนเขาก็จะทำงานไปพร้อมๆกันเลย ก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ไม่เปลืองแรงเราอีกด้วย อย่างแรกนะคะ ความสะดวกต้องบอกว่าให้เขาเลยนะคะสำหรับ Dreame H12 ตัวนี้นะคะ เวลาใช้งานเราก็สะดวกมากขึ้นจริงๆ แล้วก็เพียงกดปุ่มเดียวก็ใช้งานได้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาแยกถังน้ำชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะถังน้ำเสียหรือถังน้ำดีนะคะ ที่เราใส่น้ำเปล่าแล้วก็เติมน้ำยาแล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่ว่าบ้านใครนะคะ ที่มีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ ดูดไปเลยทุกคน ตัวฝุ่นนะคะ ก็จะมาอยู่ที่ถังน้ำเสีย ก็ถือว่าทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็เร็วกว่าเดิมค่ะ ข้อดีอีกอย่างนะคะ จะเป็นเรื่องล้อค่ะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นล้ออัตโนมัติ เวลาเราใช้งานไปทุกคนจะสงสัยว่าเราถือไปเนี่ยมันจะหนักหรือเปล่านะคะ พอเป็นล้ออัตโนมัติปุ๊บ เวลาเราใช้งานไปมันก็จะไม่หนักค่ะทุกคน ยกเว้นบางทีเราอาจจะแบบถือขึ้นชั้น2เนี่ยอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงสำหรับสาวๆนะคะ แนะนำว่าค่อยๆยกดีกว่าค่ะ เพราะว่าอาจจะปวดหลังได้แต่ว่าถ้าการใช้งานทั่วไปนะคะ เรื่องล้อก็คือช่วยทุ่นแรงช่วยทุ่นน้ำหนักเราไปเยอะเลยค่ะ ก็ไม่ได้หนักนะเวลาใช้งานสำหรับเรื่องทำความสะอาดนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าเครื่องนี้ช่วยมากจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงและเด็กมากๆนะคะ เวลามีคราบเลอะก็ทำความสะอาดได้ไวเลย แต่ข้อสังเกตคือ
แต่ข้อสังเกตคือ
ตัวนี้พังไป6รอบแล้วค่ะทุกคน คือต้องบอกก่อนว่าการที่จะส่งเคลมแต่ละครั้งเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย แต่มันจะเป็นมีค่าใช้จ่ายในส่วนค่าส่งที่เราต้องออกเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องนี้น้ำหนักก็ใช้ได้อยู่ทุกคน ก็ส่งทีก็ประมาณ300บวกนะคะ 300 กว่าบาทนั่นเอง แล้วที่น่าเศร้าก็คือน้องพังไป6รอบแล้ว
น่าเศร้าก็คือน้องพังไป6รอบแล้ว
ซึ่งทีแรกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอมก็ไม่ได้สังเกตว่าพังจากอะไรหรือแบบไม่ได้ถาม เพราะว่ามันจะขึ้นตัว E1 ขึ้นมาก็คือมีปัญหาทางมอเตอร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ทางแอดมินก็บอกส่งมาเคลมได้เลย ซึ่งเราไปเคลมรอบแรกก็คือนึกว่าจะไม่มีปัญหา แต่มันก็มีปัญหาจนถึงรอบที่ 5 ค่ะทุกคน และรอบนี้คือรอบที่ 6 ซึ่งต้องบอกว่าตอมไม่สามารถใช้งานให้ทุกคนดูได้ เพราะน้องกำลังพังอยู่นะคะตอนนี้ ก็คือการส่งเคลมล่าสุดในรอบที่ 5 เนี่ย ทางแอดมินก็แจ้งมาว่าเกิดจากมอเตอร์มีปัญหาและเปลี่ยนมอเตอร์ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้นะคะก็พังอีกแล้วค่ะ ใช้ได้ไม่เกินประมาณแบบไม่ถึง 2 เดือนอะพังอีกแล้ว หลังๆเนี่ยคือเริ่มถี่นะคะ อันนี้สันนิษฐานเองนะทุกคนว่าอาจจะเกิดจากการที่รับฝุ่นเยอะๆไม่ไหวหรือเปล่า ต้องบอกว่าการที่อะตอมดูดฝุ่นทุกวันหรือถูทุกวันเนี่ย เพราะว่าแบบมีแมวเยอะด้วยขนแมวเยอะด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวเครื่องเนี่ยจะรับเรื่องขนหรือฝุ่นไม่ไหวหรือเปล่านะคะ แต่ต้องบอกว่าเราก็ต้องเทถังน้ำทิ้งทุกครั้งที่ทำความสะอาดบ้าน ไม่งั้นน้องก็จะแบบอุดตัน แต่นี่ขนาดแบบทำความสะอาดแล้วก็เททิ้งตลอดนะทุกคนมันยังแบบว่ามีปัญหาทางมอเตอร์ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องเครื่องพังเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบว่าเป็นเรื่องหยุ่มหยิมนิดนึงแบบพังบ่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากใช้อะสุดท้ายเราก็ต้องกลับไปใช้ไม้ม็อบ เพราะว่าบางทีส่งเคลมนานเป็นอาทิตย์เลยอะไรอย่างนี้ สรุปเลยนะคะทุกคนต้องบอกเลยว่าถ้าถามว่าจะซื้ออีกไหมก็มีโอกาสซื้ออีกค่ะทุกคนเพราะว่าอย่างตัวนี้นะคะก็คือต้องบอกว่าใช้งานง่ายแล้วก็ไม่เสียเวลาในการทำความสะอาดบ้านของเราด้วยบางทีเราไม่ได้มีเวลาในการอยู่บ้านเยอะก็ต้องมาออกมาทำงานทำนู่นทำนี่ตัวนี้ก็คือใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเราก็ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วนะคะดูดถูพร้อมกันเรื่องน้องมีปัญหาหรือ error บ่อยนะคะตัวนี้ก็ต้องบอกว่าบริการหลังการขายก็ค่อนข้างดีเลยเขาก็จะให้ติดต่อแล้วก็ส่งเคลมได้ทุกครั้งเลยนะคะเคลมฟรีแต่อาจจะเสียค่าส่งนิดนึงแต่ถ้าถามว่าในอนาคตเนี่ยอะตอมมีโอกาสซื้ออีกไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสซื้อนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็น gen แรกของ Dreame H12 แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีถึง gen ไหนแล้วนะทุกคนก็อาจจะมีพัฒนาโมเดลไปแล้วต้องบอกว่ารุ่นปัจจุบันนะคะอาจจะไม่ได้มีปัญหาแบบนี้แล้วก็ได้ต้องบอกก่อนว่าบ้านเราก็ใช้ค่อนข้างบ่อยใช้ทุกวันนะคะแล้วก็ขนแมวเยอะทุกคนฝุ่นเยอะก็เลยจะทำให้อะตอมต้องทำความสะอาดบ้านบ่อยนิดนึงเพราะว่าจะปล่อยให้สกปรกไม่ได้นะคะก็เดี๋ยวเราจะเป็นภูมิแพ้เอาทุกคนซึ่งทุกคนนะคะก็สามารถไปเลือกซื้อได้ค่ะตัวนี้ก็เป็นเจนแรกรุ่นใหม่ๆนะคะทุกคนลองพิจารณาดูได้นะตัวนี้ไม่ได้แย่เลยช่วยในเรื่องทำความสะอาดเราได้เยอะมากๆนะคะดีกว่าใช้ไม้ม็อบธรรมดาถูทุกวันทุกวันเนาะถ้าทุกคนดูแล้วนะคะอยากให้ตอมรีวิวตัวไหนนะคะไม่ว่าจะเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดถูนะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะสำหรับวันนี้อะตอมก็ต้องลาไปก่อนนะคะกับช่างเสียบปลั๊กบ๊ายบาย